แก้ว แก้ว มาดิ สาเหตุที่ tube fitting รั่ว เดี๋ยวมาดูกัน โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของ Tube Fitting นะครับ ที่เขาเรียกว่า Double Ferrule นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ปกติเวลาเราซื้อสินค้ามานะครับ มันก็จะมี ครบชุดมาอยู่แล้ว คือตัว body ตัว nut ตัว ferrule นะครับ ข้างใน โอเค หลักๆที่เราเคยแจ้งไปนะครับ วิธีการก็คือนะครับ สวม แล้วก็ถอดเช็คนะครับ โอเค มีครบหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้เราก็รู้แล้วนะครับ ถ้าเราติดตั้งบ่อยๆ เราจะชำนาญกับมัน โอเค ถ้าเราจะติดตั้งในส่วนของหน้างานบางครั้งนะครับ ต้องบอกว่าหน้างานเนี่ยไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็คือต้องไปเดินรอยเลยนะครับ หลักๆนะครับ ต้องใช้ประแจ2ตัวนะครับ โอเค คร่าวๆ ถ้าอยู่หน้างานนะครับหนึ่งก็คือเราต้องเอาประแจ จับในส่วนของตัว body นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเอาประแจเนี่ยจับในส่วนของ nut เพื่อจะไว้ขันนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราอยู่หน้างานเราอาจจะขันแบบนี้นะครับ ใช้มือขันนะครับ โอเค อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับ ถ้าอยู่หน้างาน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งในส่วนของสมมุติว่าเราอยู่ที่ shop นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอุปกรณ์บางตัวเราสามารถประกอบไปที่ shop ได้เลย แล้วแค่ไป connect ที่หน้าไซต์งานนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ถ้าเวลาเราประกอบที่ shop เนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถใช้ตัว body นะครับ โอเค เอา body จับยึดกับตัว ปากกาจับชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราในส่วนของเราเดี๋ยววันนี้เราจะมา เอาในส่วนของ nut กับ ferrule ตัวอื่นนะครับ เพราะว่า อันนี้เราไว้ test อยู่แล้วโอเค หลักๆนะครับหนึ่งเราเลือก tube นะครับ ที่เราทำการตัดมาแล้ว แล้วก็ reamer ก็คือลบคมเรียบร้อยแล้วอ่ะฝั่งนี้ที่ยังไม่ลบคมนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งด้วยฝั่งนี้นะครับ ใส่ nut นะครับ ใส่ back ferrule นะครับ ใส่ front ferrule ครับ เข้าไป โอเค อันนี้ reamer นิดนึงครับ พอดี รู้สึกเหมือนยังมีเศษอยู่นะครับ โอเค เมื่อเรา ใส่เรียบร้อยแล้ว เราทำการสวมเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอสวมเข้าไปแล้วหลักการง่ายๆนะครับ ก็คือเราดันทิ้วให้สุดนะครับ ชนบ่าเลยนะครับ แล้วก็มือนะครับ หมุน ให้แน่นที่สุดนะครับ หมุนแน่นที่สุดแล้วเราก็ทำการ marking นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ครึ่งนิ้วนะครับ ติดตั้งนะครับ1รอบ1/4นะครับจำไว้ โอเค เราทำการ marking 1รอบกับอีก1/4ไว้ละ ทีนี้เวลาติดตั้ง tube มันไม่ได้สั้นอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่า tube บางครั้งก็ยาวนะครับ เราก็ควรจะจับ tube ให้มั่นนะครับ อาจจะถ้าเกิด tube ยาวก็อาจจะใช้มือจับได้แน่นกว่านี้ อันนี้ผมกดเลยนะครับ โอเค เวลาติดตั้งนะครับ ขันไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัว nut กับ ferrule เนี่ย จะค่อยๆทำการกด tube ลงไปนะครับ ไม่ได้จิกนะครับ ต้องใช้คำว่ากด tube หรือว่าบีบ tube ลงไปนะครับ พอติดตั้งไปนะครับ ยิ่งขันไปมันก็จะยิ่งตึงมือขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เรา หมุนมาถึง1รอบนะครับ อีก1/4นะครับ หมุนไป โอเค ตอนนี้ได้ อีกนิดนึงครับ1รอบ1/4แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู พอติดตั้ง1รอบ1/4ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ โอเค จริงๆผมมี gap gauge ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบนิดนึงครับ โอเค ตัวนี้ gap gauge นะครับ ต้องบอกว่า ไซส์ครึ่งนิ้วนะครับ โอเค เราจะทำการเช็คดูนะครับ gap gauge เนี่ยทำหน้าที่เช็คนะครับ ถ้าเราติดตั้งถูกต้องนะครับ ต้องบอกว่า gap gauge เนี่ยสามารถ เข้าได้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งเกินไปนะครับ gap gauge ก็ ไม่สามารถเข้าได้เลย แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่วิธีการ maintenance ก็จะเหลือน้อยลง โอเค ในส่วนของถ้า gap gauge เข้าได้ สมมุตินะครับเข้าได้แล้วมันยังหลวม แสดงว่าคุณยังขันไม่ถึง1รอบ1/4นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเช็คนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะถอด สมมุติว่าเราติดตั้งไปแล้ว แล้วเราต้องการ ถอดออกมาเพื่อจะติดตั้งตัวอื่นๆนะครับ โอเค พอถอดออกมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ วิธีการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ ตัว ferrule นะครับ ไม่รูดนะครับ แล้วก็ตัว front ferrule นะครับ สามารถหมุนได้นะครับ แต่ไม่รั่วไม่ leak นะครับ อันนี้ติดตั้งถูกต้องนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเรายิ่งขันมากนะครับ การ maintenance ก็จะเหลือน้อยลงนะครับ โอเค อันนี้ก็เวลาติดตั้งกลับไปนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราหมุนนะครับ แล้วก็หมุน ให้ตัว nut กับ ferrule มาอยู่ยังตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มเข้าไปประมาณ ต้องเรียกว่า3นาทีก็ได้นะครับ3นาทีของเวลานะครับโอเค นะครับแล้วก็ จบนะครับตรงนี้ โอเควันนี้เราก็แนะนำกัน ในส่วนของวิธีการติดตั้งเท่านี้ครับขอบคุณมากเลยครับ